เวลาที่วัวควายเกิดโรคระบาด เช่นปากและเท้าเปื่อย หรือว่าลัมปีสกินเนี่ย ทุกคนสังเกตไหมครับว่า หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย จะรีบเลยนะครับ รีบออกมาฉีดวัคซีนให้กับเกษตรกร เพื่อป้องกันการ ลุกลามการระบาดของโรคที่มันเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ผมก็เชื่อว่านะครับหลายคนเนี่ย ที่ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายหรือแม้กระทั่งเป็นสัตว์เศรษฐกิจชนิดอื่นนะครับ เวลาที่เกิดโรคระบาดขึ้นมาเนี่ยทำไม การแก้ปัญหาถึงได้ส่วนใหญ่นะครับจะรวดเร็วนะครับ แล้วก็เวลาที่ โรคมันไม่ อุบัติหรือว่าโรคไม่เกิดไม่ ติดเชื้อนะครับไม่เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ย ทำไม หน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ย ก็จะไม่ค่อยให้ความสำคัญกับการป้องกัน เช่นการทำวัคซีน ซึ่ง ในคำแนะนำนะครับ ก็จะ แนะนำว่า วัคซีนโดยส่วนใหญ่เนาะ ที่ กับวัวหรือว่าจะเป็นควายเนี่ย ควรจะ ฉีดอย่างน้อยปีละ2ครั้งนะครับ หน่วยงานเขาก็ทางราชการเขาก็จะแนะนำเกษตรกรประมาณนี้แต่ ในทางปฏิบัตินะครับ ก็ เท่าที่ผมมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยก็เลี้ยงควายก็น่าจะเข้าปีที่5แล้วนะครับ ผมเพิ่งจะมาเห็น เขาออกมาฉีดนะครับมีฉีดวัคซีน ปากและเท้าเปื่อยแล้วก็ลัมปี ปีนี้เองนะครับ ซึ่งมันมีข่าวการระบาด ที่รู้สึกหนักๆก็จะเป็นจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็ออกมานะครับออกมาโดย แบบรวดเร็วมากนะครับ ออกมารวดเร็ว ซึ่งก่อนหน้านี้ ผมก็จะไปขอรับส่วนใหญ่เนาะผมก็จะไปขอรับที่ ปศุสัตว์นะครับขอรับวัคซีนมาฉีดเองนะครับ ผมก็เคยถามนะครับว่าทำไม ทาง เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ช่วงนี้ไม่ค่อยออกมา ฉีดให้กับเกษตรกรนะครับ ก็ผมก็ได้คำตอบ ว่า เจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอนะครับ ประมาณนั้นนะครับ งานเยอะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วนะครับการป้องกัน โรคเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ จำเป็นมากนะครับสำหรับเกษตรกร ครั้นจะ ให้เกษตรกรไปรับวัคซีนมาฉีดเอง ถ้าเป็นตายายเนี่ย เกษตรกรที่ไม่มีความรู้ในการ ใช้ยาในการฉีดยาเนี่ยเขาก็ จะไม่ให้ความสำคัญนะครับถึงแม้เขาจะรู้ว่ามันต้องฉีดแต่เขา อาจจะฉีดไม่เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็เลยละเลยไม่ให้ความสำคัญไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ทางหน่วยงานนะครับ ทางราชการเนี่ยควรจะให้ความสำคัญแล้วก็อย่างน้อยเนาะ ควรจะออกมาฉีดให้กับเกษตรกรปีละ 2 ครั้งนะครับ เพื่อที่จะป้องกันโรคนะครับ ไม่ให้ระบาดนะครับ ถึงแม้มันจะระบาดมันก็ สามารถที่จะควบคุมได้ง่ายนะครับ การ สูญเสียนะครับ อาการของโรคอย่างเงี้ย มันก็อาจจะไม่รุนแรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่ผมเคยเจอจากประสบการณ์ นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าทางหน่วยงานเขาละเลยนะครับ ละเลยหรือว่า งบประมาณไม่เพียงพอหรืออะไรผมก็ไม่ทราบเพราะว่ามันเป็นเรื่องภายในของเขาเนาะ เราก็ไม่อาจก้าวล่วงแต่ เรื่องที่มันจำเป็น พื้นฐานแบบนี้นะครับ ก็ควรจะทำนะครับทำให้มันเป็น นิสัยนะครับ <laughs> ทำให้มันเป็นนิสัยทำให้มันเป็น เรื่องที่เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการป้องกันโรค นะครับ โอเคครับผม ก็ถ้าท่านใด มีความเห็นยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันได้นะครับ